ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
หมีจะใส่อย่างเดียวเลยอ่ะ
I'm จริงๆ happy.
คือต้องรีบวิ่งเข้ามาห้าม
Dangerous? You same?
Yes.
Me and you same?
Yes. ไปไม่เอาเว้ย ขายของต่อมา กูจะลบเพลงนั้นออกจากคอม
ทุกคนทุกคนตากาเจสเซตรวมวิตามินเม็ดพูแพ็คคู่3กล่องมี10หลอดรวม50กล่องรวมลด53ได้3เหลือ1,250ทุกคนซื้อแล้วนะคะ
หมีอยู่ไหนคือต้องบอกว่าหมีเดินผ่านขาเราไป แล้วก็หมีจะงับ แขกรับเชิญเราหลายรอบแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะ
3เซต
ตั้งแต่เจ้าของยัน <laughs> ผมเนี่ยคือเมื่อกี้หมีเดินวนหลายรอบก็เลยต้องเข้ามาเบรกหลายๆรอบหน่อย
ตะกร้า6เป็น3กล่องนะคะ ได้ทั้งหมด 15 หลอดนะคะ เป็นรวมรถนะคะ เป็นรวมรถนะคะ เหลือแค่หลอดละ 86 บาทเองนะคะ ตอนนี้ flash sale นะคะ เพื่อนๆรีบกดซื้อแล้วก็กดจ่ายเงินได้เลยนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าถ้าหมีผมจะไม่ห้ามอยู่คนเดียวคือถ้าวิ่งใส่เจ๊ปู ผมจะปล่อยหมีตามสบาย <laughs>
เพื่อนๆคะตอนนี้ตะกร้าสีนะคะแพ็คครอบครัวลายพิเศษชาลีกามินนะคะเป็นแบบนี้นะ
มา ขอยืนฝั่งซ้ายบ้างเผื่อรอขึ้น
เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ
ไหนเป็นแพ็คแบบไหนคะพี่แน็กโชว์ลายชาลีกามิน
เย่ เฉพาะไลน์นี้เลยนะคะ
เฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นนะคะค่ะ
เฮ้
ข้างนอกจะไม่มีแพ็ค
จริงๆอ่ะ real อ่ะ You are very like I know <laughs> you very like my tattoo. No, you don't speak. I know. Very good. Okay, thank you. มา
잠깐만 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 ทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนไม่ชอบกามินกามิน찰리 타투ไม่ชอบ because 찰리 피우
อ๋อ
not good now.
เป็นห่วงแยะ
요?
Be careful full fun แยะ
어떠하냐고요?
อ่าคือ take care อ่ะ care แบบ
Yes.
you care me you call me
해도 되는데 지금 피부가 안 좋은 상태에서 하는 것을 원하지 않아요.
เขาบอกให้ผมระวังตลอด คือจะบอกให้ผมระวังตลอด เพราะว่าเราเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว แล้วความที่แบบผมเป็นคนที่แบบโตแล้วไง ผมก็เอา tattoo ไปติดบนภูมิแพ้ เออเขาจะบอกให้ผมระวังตลอด ระวังตลอด Be careful, be careful. I ก็ติดโชว์เลย Hey, you very love, I know.
เยอะ กว่าเดิมทุกวันเลย
ไอ้เดี๋ยวนี้ติดโชว์ Hey, you my new tattoo best buy new tattoo for Charlie. Wow.
เบสเบสแป๊บนึงแป๊บนึงเบส
นี่นี่ you know best
เดี๋ยวจะโดน
นี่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 
เดี๋ยวจะโดนเบส and you.
กามิม อ้าว because you know before best don't have money, you give universe best อ่ะ best อ่ะ buy tat
Best best you tattoo buying?
เออ
No.
For universe อ่ะ
My God. You why you Test, please. Okay, next, next, please short hair now long hair.
Long hair มึงซื้อมาทำไมฮะฮะ long hair เนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้องบอกว่าเบสอ่ะเบสอ่ะ you get universe เบสเบส go bank ปุ๊บแบบ buy tattoo for Charlie 100 tattoo very good thank you thank you
What thank you? No.
เออขอบคุณมากเออหนูขอบคุณมึงมากเลยเออต่อมาวันนี้ก็คือจะบอกให้ว่าตะกร้าที่ 4 นะครับผมแพ็คครอบครัวลายพิเศษชาลีกามินได้ 30 หลอด 6 กล่อง 30 หลอด 6 กล่องนี่กินได้นานเท่าไหร่ครับผม
เดือนกว่า
เดือนกว่า
เพราะว่าหลอดหนึ่ง7 วัน
หนึ่งหลอดได้หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
กินกินสลับสลับสีได้เลย ผมจะบอกให้ว่าคุณจะเจอรสชาติที่คุณชอบและอร่อย เดี๋ยวต่อไปกามินเขาจะ
이거 닦아시에요.
อีกก็ต้อง
7 day วิตามินเม็ดพูทุกวันเติมน้ำเปล่าให้มีวิตามินหนึ่งหลอดมี7เม็ดกินได้7วันปลอดภัยมีอย.และ GMP รับรองน้ำตาล0% หนึ่งหลอดมี7เม็ดกินได้ครบทุกวันรสชาติอร่อยมากๆรวมน้ำผลไม้ทุกคนกดติดตามใจตังด้วยนะคะซื้อแล้วนะคะ
อ้าว
เพื่อนๆค่ะตะกร้าที่ 4 เป็นแพ็คครอบครัวลายพิเศษชาลีกามินได้ 30 หลอด 6 กล่อง แถมฟรีเพื่อนๆจะได้พวงกุญแจสื่อรักไปด้วยนะคะกามิน you show
พวงกุญแจ
อ่ะ
เบสรับจบ
โอเคกามิ
วันนี้นะคะเพื่อนๆไปเก็บคูปองส่วนลดจาก TikTok ด้วยนะคะ จะเหลือแค่ 2,300 บาท ถ้าเราหารเฉลี่ยต่อกล่องแล้วค่ะ จะเหลือแค่ 76 บาทต่อหลอดเองค่ะ อันนี้คือราคาที่แบบถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆมาดูตะกร้าที่ 5 นะคะ เป็นแพ็คหมู่บ้านลายพิเศษชาลีกามิน ก็คือจะเป็นกล่องกล่องแบบนี้ค่ะ
ชาลีกามิน
กล่องแบบนี้อ่ะ
ชาลีกามิน
ใช่กล่อง
Where? อ่าอ่าอ่า
นี่กล่องนี้ก็ได้ค่ะ
โอเค
โอเค
ราคาดีราคาดีจริง ต้องบอกมีหลายคนพิมพ์ว่าอร่อยจริงๆนะครับ มีหลายคนที่ได้ลองกิน
100 หลอดนะคะ ทั้งหมด 20 กล่อง จะได้พวงกุญแจสื่อรัก แล้วก็จะได้รูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นไปด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ถ่ายสดๆเลยนะคะ แล้วก็เซ็นมาสดๆเลย ถ่ายมาหรือยังคะ สักรูป แล้วเราเซ็นให้เพื่อนๆดูเลย
ได้ครับผมขออนุญาตเตรียมกล้องโพลารอยด์ก่อนนะครับ
เซตนี้นะคะที่ว่าได้ทั้งพวงกุญแจแล้วก็รูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นนะคะ อันนี้ราคา
มีคนซื้อแล้วนะคะพี่แน็ก
8,000 บาท
ขอรูปคู่นะคะพี่แน็ก
ถ้าคูปองลดลงไปอีก 400 ก็จะเหลือแค่ 7,600 บาท หารเฉลี่ยต่อหลอดแล้วจะเหลือแค่ 76 บาทค่ะ ถูกมาก ๆ เลยนะคะ
ทุกคนตะกาซีแพ็กกรอบคุณลัวไลเซตชาลีกามินได้30ลด6กล่องสีเหลืองและสีส้มเหลือ2,300ได้พวงกุญแจอีกด้วยทุกคน
อ่ะ ในความโชคดีก็จะมีคนที่โชคร้ายได้รูปนี้ไปด้วย ก็คือหลายคนได้รูปดีๆไปแล้ว ผมว่าก็ต้องมีสักคนที่ได้ไปรูปใบนี้นะฮะจะไปกับกล่องใครผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวติดไปจริงๆ ไม่ต้องเขินพี่ปู <laughs> ต่อมาเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ก่อน ผมถ่ายรูปไม่เก่งมีใครถ่ายรูปเก่งๆบ้าง
ไม่
เดะอ้าวต้องถ่ายสองคน you อ่ะแล้ว
น้องแน็ก
ครับ
ขอบคุณคุณซุปเปอร์ซุก้าด้วยค่ะเขาซื้อแพ็คหมู่บ้านของเราไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โห ขอบพระคุณมากเลย
ได้ 100 หลอด
이 세트를 구매하셨다고 우리가 ใส่
อ๋อ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราให้ทั้งพวงกุญแจแล้วก็ให้พัดแล้วก็เดี๋ยวจะเซ็นรูปโพลารอยด์ให้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวก็ต้องให้คุณปูเซ็นด้วย นี่คือหน้าตาของคนที่ตั้งใจทำงาน หลังหน้ากล้องเขาอาจจะตลกแต่หลังกล้องเราจะเห็นความตั้งใจทำงานของเขา
สวยอ่ะ
สวย
อ่ะเดี๋ยวคุณซุปเปอร์ซุก้าได้ไปด้วย
เขาถอนเดี๋ยวเขาไม่จ่ายตังค์หรอกเจ๊โอ้โหเป็นคนตั้งใจทำงานนะครับผม
จ่ายตังค์คุณซุปเปอร์ซุก้าจ่ายตังค์ด้วยนะคะเอารูปพี่ปูไปด้วยนะคะ
เราจะมีงานอีเวนต์วันที่ 22 มิถุนายนนี้ด้วย อีเวนต์นี้ก็เป็นพี่ปูกับคุณแซมขึ้นไปคู่กัน ไม่ใช่ก็คือเป็นผมกับกามินไปที่อีเวนต์วันนั้นผมก็จะพยายามแต่งหน้าให้หล่อที่สุด แล้วก็คือแต่งตัวให้หล่อที่สุด
เดี๋ยวจะแจ้งสถานที่อีกทีนึงนะคะ
ว้าว my tattoo
ว่าเป็น ที่ไหนเวลาไหนนะ
very good
ใช่
คะ
Please,
แจ้งเวลากับสถานที่อีก
please,
delete ลบ
ทีด้วยนะคะแต่ว่า
yeah delete
delete, delete, delete.
เพื่อนๆไปกันเยอะๆนะคะ ไปเจอแน็กกับกามินนะคะ เป็นอีเวนต์ของ Seven Day ค่ะ
หวังว่าวันนั้นผมจะหล่อสุดๆได้ เราต้อง stop eat ก่อน ผมต้องบอกเลยความตั้งใจของผมวันนี้กับเบส
ข้าวเหนียวทุเรียนเอ้ยข้าวเหนียวมะม่วงกับทุเรียนมาละ
Sign,
คือผมต้องบอกก่อนวันนี้ผมกับเบสอะตั้งใจ
sign, sign.
แบบตั้งใจที่จะไม่กินอะไรเยอะเกินไป แต่พอมาถึงปุ๊บ โอ้โห
Charlie, sign, please.
ทางลูกค้าน่ารักมากนะครับผมของกินมารวมเป็น10 กิโลอะผมก็กินตั้งแต่ยังไม่เข้าเลยจนแบบไม่ไหว แต่เฮ้ย ชาลีอย่าเสียงดัง you say ชาลีอย่าเสียงดัง
ชาลีเสียงดัง
อ้าวเดี๋ยวก็ดังกว่าเดิมอีกอย่าเสียงดัง
อย่าเสียงดัง
โอเค
อย่าเสียงดัง น้องเน็ก
목소리 높이지 말라고 그런 뜻이.
อ่าอย่าเสียง
โอเค
อย่าเสียงดัง
อย่าเสียงดังน้อง
when ชาลีเสียงดังปุ๊บเบรกเลยเบรกเลย
น้องเน็กมาหาพี่นาย
ผมเกลียดการกระดิกตูดมากเลย <laughs> แบบ Again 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 พิษ one more
หรือจะให้เจ๊
แมวแมวแมวเดี๋ยวขาผมก็หลุดหรอกเจ๊อ่ะ
น้องเน็กมาหาพี่นาย
กูเกลียดตั้งแต่วันนั้นแหละที่กูสอนไอ้อาเธอร์จับ จะตีกอล์ฟหรืออะไรอย่างปุ๊บแม่งเปิดเพลงอะไรนะ โคตรโคตรโคตรดีเลยเบสหนูขอบคุณมาก <laughs> อ่ะก็วันนี้ดีใจมากเดี๋ยวมีอะไรอยากให้เพื่อนๆทราบอีก
ขอบคุณมาก
ของงานอีเวนต์นะคะใครที่ซื้อวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะได้เขาเรียกว่านะเลือกรายชื่อไปนั่งแถวหน้าของงานอีเวนต์นะคะ
อืม
จำนวนหนึ่งยังไม่รู้ว่ากี่คนนะคะ
มีอยู่สองแถวอะวันนั้นอะ แถวละ 5คน
เจอกันแน็กกับกามินที่งานอีเวนต์วันเสาร์ที่22มิถุนาเพื่อนๆมาเจอกันเยอะๆนะคะ
10 คน อืมที่ไหนเดี๋ยวเราบอกอีกทีใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยววันเวลาบอกอีกทีนึงนะคะเอ้ยเวลากับสถานที่เดี๋ยวบอกอีกทีนึง
ติดตามไลฟ์สดต่อได้ที่ช่องทางของ Seven Day Thailand เลย
Seven Day Thailand
อืมเดี๋ยวเรา
เพื่อนๆมาให้กำลังใจแน็กกับกามินเยอะๆนะคะ
ก็มารู้กัน ให้ได้หมดอะกำลังจงกำลังใจกงเกียรติอะไรได้หมดเลย รับหมด <laughs> เอออืม
อืม
อืม
อืมน่ารัก
yes
ตอนนี้ยังมี flash sale อยู่นะคะพี่แน็ก
ตอนนี้มี flash sale และหมีกำลังเคาะประตูบ้านอยู่นะครับผมก็คือ flash sale ตอนนี้นะถ้าคุณซื้อตอนนี้คุณได้ราคา ถูกกว่าข้างนอก แล้วก็คือคุ้มค่าแล้วก็ผมบอกเลยว่าอร่อย คือเราอาจจะไม่ได้พูดไอ้คำที่มันอะไรได้เยอะมากมาย
อร่อยมาก
เอาเป็นว่า
I can
เพื่อนๆเอาไปเนี่ยอร่อยแล้วก็คือสดชื่น สมมุติว่าแดดร้อนๆเนี่ยเราผสมรสชาติที่เราชอบกินเนี่ยอร่อยแน่นอนนะครับผมทับคอมันละติ้งหมีเข้ามาแล้วนะฮะต้องบอกว่าหมีเนี่ยหายไป 2 อาทิตย์ กลับมาสภาพคือหมี
อร่อย
morning อ่ะ dirty dirty มากๆ ชาลี and ยุ้ยก็ clean
อ๋อ good good เก่งมาก
กำลังล้างรถอยู่พอดีก็ ล้างตัวหมีเลย มันเลยยังดูสภาพอย่างนี้อยู่
อืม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  อ่าอ๋อ <laughs> เซจ้าคุณ
คนที่ดีใจที่สุดนะครับคือผมนั่นแหละแต่ผมไม่ค่อยแสดงออกแต่ว่าตัวกามินเนี่ยดีใจ you เนี่ยดีใจ number one เลย see หมี meet หมี
Yes,
today
me จริงๆ I love me. I don't know. Me same Charlie.
อืม อ่ะอะไรนะ don't know สีหมี same ชาลีอ่ะเหมือนหมา
왜 이렇게 미를 좋아하는지 모르겠다.
ไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบหมีขนาดนี้นะคะ
내 가
ก็คือต้องบอกว่า หมีมันยังไม่งับเลยชอบ ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือว่าอยู่ที่นี่ก็คือผูกพันกับหมีที่สุดเพราะว่าเจอหมีบ่อยสุดตัวอื่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาตรงตาลหรืออะไรพวกเนี้ยนะก็น่ารักหมารอบบ่อ แต่วันนี้มันกลับมาแล้ว2 อาทิตย์จริงๆผม
มันงอนเหรอ
ไม่ใช่ไปงอนหรอกพี่มันกลับมาดีใจมากถามพี่แซมดิวันนี้มันกลับมาคือเดินตามผมทุกย่างก้าวผมขับรถไปหาแม่ขึ้นรถไป
หายไป 2 อาทิตย์
โอ้ยทุกย่างก้าวไม่ห่างเลย คือจริงๆอ่ะ
หรือเพราะเขาป่วย
ไม่เพราะว่า
ไปรักษาตัว
แข็งแรงน่ารักมากผมคิดว่าเป็นได้ด้วยหลาย ๆ อย่าง อาจจะติสหมีติสหมาติสไม่ติดสาวเพราะว่าไม่มีสาวแต่ว่าสิ่งที่เป็นคืออาจจะแบบอากาศร้อนด้วยเลยอยากไปอยู่ในที่ไหนสักที่หนึ่งหายไปเลยแต่หายไปแล้วทีมงานเราห่วงจริงแต่วันนี้เราก็ได้เจอแล้ว เตียที่กำลังอยากกินในหมีอยู่พอดีก็ <laughs> ได้เจอแล้ว เตียก็ชอบเล่นกับหมานะ พอเตียมาถึงก็เล่นแล้วผมก็แบบโอ้โหหมาผมมันสกปรกทุกตัว
อ่ะเพื่อนๆเข้ามาทีหลังค่ะเขาแบบอยากให้พี่แน็กลองชงสีส้มให้ทานอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะว่า
อ่ะต่อชาลีพูดเยอะเกินต่อต่อต่อ
이거 사람들 한번 제 얘기 설명해 주세요.
รสชาติเป็นยังไง
여러분 진짜 가성비 좋고 이 하나에 많이 캡슐이 들어있어가지고 이거 한 세트만 사 도 충분히 오랫동안 먹
พี่แน็กเอาวันนี้ดีกว่าพี่แน็กชอบกิน
เจ๊อย่าพูดขัดเขาดิ
으 니 까 꼭 사서 맛 있어서 꼭 사서 먹어보셨으면 좋겠어요.
โอ้โหเจ๊
ราคาคุ้มมากนะคะหนึ่งหลอดก็กินได้7 วัน1 สัปดาห์ค่ะ ถ้าซื้อไปกล่องหนึ่ง
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ